สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการอาสาพาเจอผี รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวลี้ลับที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ครับผมครับนี่เราก็อยู่กันในช่วงของเรื่องเล่าคืน13นะครับกับผมนะครับแฟรงค์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเรื่องของปอบเนาะเนื่องจากว่าเกี่ยวพันจาก EP ที่9ผมก็เลยจะมานำเสนอเรื่องนี้เพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจอยากจะทราบถึงเรื่องของผีปอบเนี่ยว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทปอบนะครับเป็นผีจำพวกหนึ่งเนาะที่มีอยู่ในความเชื่อของพื้นบ้านของไทยนะฮะโดยเฉพาะในภาคอีสานนะฮะโดยเชื่อกันว่าเนี่ยเป็นผีที่ชอบกินของดิบๆสดๆนะฮะแล้วก็เป็นประเภทที่ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเลยโดยมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบเนี่ยก่อนหน้านี้ มักจะเป็นผู้ที่เล่นคาถาอาคมหรือคุณไสย พอรักษาอาคมหรือว่าศีลเนี่ยอยู่ในตัวไม่ได้เนี่ยหรือกระทำความผิดเนี่ยข้อห้ามนะครับซึ่งในภาษาอีสานเนี่ย จะเรียกว่าขลำ ซึ่งผู้ที่เป็นปอบเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยนะฮะปอบเนี่ยเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกระสือหรือผีกองกอยเนาะแต่ปอบเนี่ยก็จะคือจิตวิญญาณมิจฉาทิฏฐินะฮะจะเข้าแฝงร่างสิงสู่ผู้ที่จะเป็นสื่อให้และใช้ร่างหรือรูปลักษณ์ของคนคนนั้นเนี่ยฮะไปกระทำการในสิ่งไม่ดีต่างๆนะและเชื่อด้วยว่าหากผู้ใดเนี่ยฮะถูกวิญญาณของผีปอบเนี่ยเข้าสิงเนี่ยปอบเนี่ยฮะก็จะเข้าไปกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงนะฮะจนกระทั่งตายปอบเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยจะเป็น2ประเภทนะฮะแต่จริงๆมันยังมีอีกหลายๆปอบเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเสริมเนาะปอบเนี่ยฮะมันมีปอบธรรมดาปอบธรรมดาคือผู้ที่มีปอบนะครับที่สิงสู่อยู่ในร่างคือตนเองเป็นปอบเนี่ยแต่เมื่อเจ้าของร่างตายไปเนี่ยปอบที่สิงสู่อยู่เนี่ยก็จะตายไปด้วยส่วนปอบที่2เนี่ยเป็นปอบเชื้อปอบเชื้อนี่ฮะคือลักษณะก็คือว่าครอบครัวใดเนี่ยนะที่พ่อแม่เป็นปอบเมื่อพ่อแม่ตายไปเนี่ยลูกหลานเนี่ยจะต้องมาสืบทอดเป็นปอบต่อๆไปเรื่อยๆอันนี้อาจจะเคยเห็นตามหนังเนาะถ้าเราดู ละครดูอะไรก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบปอบเชื้อปอบต่อไปเนาะที่ผมจะเสริมนะครับก็คือปอบหมาดำนะฮะเป็นผีตามความเชื่อของภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะโดยส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นหมาตัวใหญ่นะครับที่มีขนสีดำแล้วก็มีดวงตาสีแดงมีนิสัยค่อนข้างที่จะดุร้ายนะครับมักจะปรากฏตัวนะครับตามข้างถนนโดยเชื่อกันว่าเนี่ยหมาดำเนี่ยเป็นร่างแปลงของปอบหรืออาจจะเป็นบริวารนะครับของปอบที่เลี้ยงไว้นะครับเพื่อไว้หาอาหารนะครับในเวลากลางคืนหากหมาดำเนี่ยกินไม่อิ่มเนี่ยเจ้าของก็จะไม่อิ่มไปด้วยแล้วเมื่อไหร่ที่หมาดำเจ็บเนี่ยครับ เจ้าของก็จะเจ็บไปด้วย ลำดับต่อมานะฮะก็คือหาก้อมเนาะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินหาก้อมเนาะว่าหาก้อมเนี่ยเป็นชื่อเรียกของผีปอบเหมือนกันนะครับ โดยหาก้อมเนี่ยนะฮะคือจะมีความน่ากลัวกว่าปอบทั่วไปตรงที่ว่าหาก้อมเนี่ยในสมัยตอนที่ยังเป็นมนุษย์เนี่ยฮะจะฝึกวิชาคาถาอาคมเนาะแล้วก็เล่นพวกไสยศาสตร์จนสุดท้ายเนี่ยรักษาของไว้ไม่ได้ แล้วก็ของเลยเข้าตัวแล้วในขณะที่ตายไปเนี่ยก็จะมีพลังมากกว่าปอบทั่วไปโดยทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าหาก้อมหรืออีกในหนึ่งก็จะเรียกว่าพญาปอบนั่นเองครับผมต้องบอกว่าการปราบผีปอบเนี่ยฮะทางภาคอีสานเนี่ยก็บางหมู่บ้านนะครับก็ยังมีประเพณีเป็นประจำเกือบทุกปีเลยนะครับในการปราบผีปอบการปราบผีปอบเนี่ยมีอุปกรณ์สำคัญสำคัญอยู่2อย่างหลักๆนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยก็คือเสียงฆ้องเสียงฆ้องเนี่ยลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนไหฮะแต่ว่าจะเป็นไหที่สานเนาะแล้วก็จะมีไม้สองข้างอยู่คนละฝั่งนะฮะโดยให้ผู้ชายสองคนถือหรือว่าคนที่เป็นร่างทรงเนาะในการถือนะครับเสียงฆ้องเนี่ยมีความหมายอย่างหนึ่งนะฮะของภาคอีสานนั่นก็คือการปัดเป่าขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้านนะครับผมอุปกรณ์อย่างที่2นะฮะก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่แล้วก็จะมีผ้ายันเพื่อใช้ในการกักขังดวงวิญญาณนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เรื่องราวข้อมูลในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชม คงชอบไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้ายังไงรักกันชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับรายการของเราสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ